เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของการที่จะเตรียมคลายล็อกนะคะ ในระยะที่สองด้วย
อืม
ซึ่งก็มีเรื่องของ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ ที่กำลังเจาะเข้ามาว่าเอ๊ะอาจจะมีการเตรียมพิจารณากันด้วย เดี๋ยวพูดคุยรายละเอียดนะคะ กับคุณกลินท์สารสินค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะ ในฐานะคณะที่ปรึกษาด้านธุรกิจภาคเอกชนในสบค สวัสดีค่ะ คุณกลินท์คะ
ครับ สวัสดีครับโมเน่ครับไพศาลครับ
ครับ
ค่ะ
ทางสบคได้มีการหารือในประเด็นเรื่องที่ประเมิน การ คลายล็อก รอบแรกแล้วก็เตรียมที่จะพิจารณา การคลายล็อกรอบที่สองบ้างแล้วหรือยังครับท่านท่านประธานหอการค้าครับ
ผมผมผมไม่ได้อยู่คณะคณะใหญ่นะครับเลยไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ที่ทราบคือเอ่อตอนนี้ก็มีมีบอกให้เราเตรียมตัวแล้วนะครับเมื่อวานผมก็ได้มีการประชุมกับผู้ประกอบการนะครับ เอ่อประมาณแปด แปด เก้ากลุ่มด้วยกันนะครับก็
ค่ะ
คุยกันว่าเรื่องมาตรการต่างๆนะครับ ที่แต่ละสมาคมต่างๆเนี่ยที่ส่งมาให้ทางหอการค้าเนี่ยนะครับเราก็รวบรวมมาเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็เอานั้นมาให้ทุกพวกเราช่วยดูว่าโอเคไหมนะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับตอนตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะก็จะเชิญผู้ผู้ประกอบการนะครับมันเจ็ดแปดกลุ่มที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็จะไปให้ความคิดเห็นนะครับว่ามาตรการที่พูดถึงเนี่ยโอเคไหมนะครับแล้วก็เขาจะจะให้เป็นมาตรการมาตรการความปลอดภัยถ้าถ้าเผื่อในกรณีที่จะเปิดนะครับซึ่งพรุ่งนี้คือใครไปก็คือไม่ใช่บอกว่าไปถึงบ้านแล้วเปิดได้ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้รอการเคาะจากทางด้านเคาะเปิดจากทางด้านคณะ ศูนย์โควิดนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ให้รีบดูว่ามาตรการให้ความปลอดภัยความมั่นใจ ต่อ ผู้ประกอบการนะครับว่าสมมติว่าทำไปแล้วเนี่ยนะครับก็ปลอดภัยกับคนมาเดินแต่ละแห่งด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่มีการคุยกันล่าสุดนี้นี่มีกลุ่มกลุ่ม ธุรกิจอะไรบ้างครับ ท่านท่านประธานครับ
ที่ ที่ผมเอ่อเมื่อวานนั่งคุยกันนะครับก็มีทางด้านพวกร้านอาหารนะครับพวกห้างสรรพสินค้าพวกอะไรหลายอย่างที่ยังยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ก็มามามาคุยกันนะครับแล้วก็
อ๋อ
มาดูว่าแนวทางอย่างไรต่อไปนะครับก็พรุ่งนี้ได้ทราบมาว่าก็ จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มแปดกลุ่มด้วยกันแล้วก็แต่ละแต่ละกลุ่มตั้งแต่เช้าจดจดบ่ายเลยนะครับเห็นเห็นได้ทราบมาว่ามีการระดมสมองแล้วก็ดูว่ามาตรการต่างๆที่ทางด้านกรมอนามัยนะครับกรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
จะจัดเนี่ยจะโอเคไหมต่างๆพวกนี้นะครับว่าสามารถปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเอา list ไปเนี่ยมาตรการต่างๆก็อันเดียวกันนะที่ที่ทางด้านสมาคมการค้าส่งให้ทางผมนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รวบรวมเป็นเป็นคู่มือแล้วก็ส่งให้ทางทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
พอจะแง้มๆได้บ้างไหมคะว่าอย่างธุรกิจโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะ หลายๆคนเขาก็เอ๊ะกังวลกันว่าถ้าเราเปิดในระยะที่สองเนี่ยค่ะ เขาจะต้องมีมาตรการยังไงคะ อย่างเช่นจำกัดไหมคะ เรื่องของคนที่จะต้องเข้าไปใช้บริการอะไรต่างๆ
คือที่ที่หลักการนะครับคืออันแรกคือเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับคนไม่หนาแน่น
ค่ะ
นะครับอันที่สองคือต้องมีมาตรการพื้นฐานก็คือเรื่องเรื่องแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากนะครับทั้งผู้ให้บริการผู้รับบริการต้องต้องทำหมดนะครับคนจะไปซื้อของก็ต้องต้องใส่คนคนขายของก็ต้องใส่พูดง่ายๆนะครับแต่ในการก็ต้องดูเรื่องอากาศถ่ายเทสถานประกอบการด้วยว่าสถานไออากาศถ่ายเทโอเคไหมนะครับก็ก็บอกอย่างน้อยก็ควรจะเป็นสักสิบเท่าของของอากาศธรรมดานะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ถ้าเผื่อก็มีการดูดลมซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ทางด้านผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าต่างๆส่วนใหญ่เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องดูด้วยว่าความหนาแน่นคนในนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งในห้างสรรพสินค้าก็จะมีร้านอาหารร้านขายของต่างๆพวกนี้
ครับ
ก็ต้องดูว่าคนเข้าไปในร้านนั้นมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะต้องดูด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องดูมาตรฐานต่างๆให้ให้ชัดเจนครับ
ครับ เอ๊ะ แต่คงยังไม่รวมพวกสถานบันเทิง พวกโรงภาพยนตร์อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ยังยังไม่อยู่ในในจุดนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมยังยังไม่เห็นว่าที่เขาจะเรียกพรุ่งนี้คือจุดนี้นะครับ
ค่ะ
คงคงเป็นเฟสต่อไปครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของร้านอาหารเนี่ยหมายถึงว่าเป็นร้านที่ขนาดใหญ่กว่าสองคูหาจาก
อ๋อ ร้านอาหารที่อยู่ในห้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ระยะแรกใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับถ้าถ้าถ้าจะเปิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับคือร้านอาหารต่างๆมาตรการก็คงเข้มข้นกว่าอันแรก
ครับ
อันแรกคือเป็นร้านอาหารเล็กๆร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆข้างทางมากกว่านะครับ
อืม อืม
แต่นี่จะเป็นร้านที่เข้าไปนั่งนะครับแต่การต้องมีมาตรการที่ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ ฮะ เอ่อ ในขณะที่วันนี้ทราบว่ามีประชุมกกรใช่ไหมครับ เอ่อ คุณกลินครับ
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าครับ
ค่ะ
เมื่อเช้านะฮะ อ่า เป็นยังไงบ้างครับ การประชุมกกรประเมินผลกระทบหรือว่าประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ที่รับรับทราบทุกคนนะว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็บ้านเราก็คงคงไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ในการด้านของเรานี่เมื่อก่อนคือพึ่งท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับตอนนี้เรื่องท่องเที่ยวก็หายไปนะครับแล้วก็เรื่องการส่งออกเช่นเดียวกันส่งออกก็หายไปเป็นจำนวนมากเพราะว่าตลาดโลกก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ทุกอย่างก็ลดลงหมดเพราะฉะนั้นเราเราก็ปรับตัวเลขลงไปนะครับแต่รู้สึกว่าตอนผมจำตัวเลขไม่ได้นี่ก็รู้สึกว่าลบ
อืม
ลบ
ลบห้าหรือไงเนี่ย
ลบห้าใช่ไหมครับลบห้าครับ
ครับครับ อ่า
นะครับลบห้า
ประเมินว่าปีนี้น่าจะลบ
ถึงลบสามนะครับ
อ่า
แล้วก็ export ลบสิบถึงลบห้านะครับ
ครับ
ค่ะ
inflation ก็ลบหนึ่งจุดห้าถึงศูนย์ครับ
อืมเงินเฟ้อลบ
อืม
นะครับ
ก็ติดลบด้วยนะเงินเฟ้อนะครับ
ครับเพราะมันเกี่ยวมันเกี่ยวข้องหมดคราวนี้คนว่างงานก็ก็มีสูงขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเปิดแบบความระมัดระวังนะครับเปิดร้านขายของอย่างน้อยมันก็จุนเจือหน่อยว่ามีการค้าขายมีธุรกิจหมุนเวียนได้
อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันต้องระมัดระมัดระวังว่าทำอย่างไรนี่ไอ้โควิดไม่กลับมาใหม่นะครับเป็น
ค่ะ
อืมอืม
เป็นเรื่องที่ต้องต้องระมัดระวังให้มากที่สุดครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ได้มีการประเมินใช่หรือไม่ครับว่าการจะคลายล็อกเนี่ยถ้าคลายล็อกได้เร็วช้าอย่างไรเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบมากน้อยอยู่ด้วยอ่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่คงไม่ใช่ครับผมคิดว่าเรื่องเรื่องความปลอดภัยของชีวิต ของคนไทยเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ค่ะ
อ๋อฮะ
นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจรองลงมาแล้วก็สังคมด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ต้องต้องต้อง balance กันให้ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าปิดปิดนานไปก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลถึงจะได้คลายคลายล็อกออกมาทีนิดนิดนิดไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆเปิดมาขณะเดียวกันต้องในอนาคตมันต้องมีวิธีการที่สามารถ track ด้วยว่าเอ่อถ้าเปิดมา ติดอีกไหมเนี่ยแล้วก็คนที่ติดเป็นใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลกำลังเตรียมเตรียมพวกแอปพลิเคชันไว้พร้อมนะครับก็คิดว่าคงจะใช้เร็วนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องระยะเวลาว่าถ้าจะคลายล็อกเนี่ยก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยทางเอกชนก็มองตรงกันกับที่วันนี้ก็มีการแถลงกันอยู่ด้วยไหมฮะโดยทางสบค
ครับก็ ก็หลักการคือว่า ทุกสิบสี่วันนะครับ
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นอย่างไรนะครับก็
ครับ
วันนั้นที่ที่เปิดมาวันที่สามแล้วหกสิบสี่วันที่สิบเจ็ด
ก็วันที่สามครับ อ่า
นะครับก็แล้วแต่ว่าดูว่าคณะสบคจะจะจะเคาะวันเมื่อไหร่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดอย่างไรบ้างนะครับแล้วมาตรการเป็นอย่างไรอันนี้ก็คอยติดตามไปครับ
อืม ครับ
ค่ะคุยกันถึงเรื่องมาตรการเอ่อไปบางอย่างเลยไหมคะว่าถ้าเกิดว่าห้างอาจจะออกกฎระเบียบมาแบบนี้หรือว่าภาคธุรกิจที่จะต้องเปิดในระยะที่สองอาจจะมีการวางข้อกำหนดเอาไว้แต่ว่ามันจะยังมีภาพที่เราได้เห็นอย่างในช่วงของล็อตแรกหรือว่าระยะแรกเนี่ยที่บางส่วนหรือว่าประชาชนบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำตามมาตรการค่ะตรงนี้เรามีการหารือกันบ้างไหมคะ
คือที่ทางด้านเอกชนนะครับเราก็ได้ได้คุยกับรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะนะครับก็ ในล็อตแรกเนี่ยเราเป็นล็อตที่ที่คล้ายๆมีมาตรการมาตรมาตรการขั้นต่ำสุด
ค่ะ
นะครับขั้นต่ำสุดก็คือว่า social distance นะครับใส่หน้ากากผู้รับบริการผู้ให้บริการทางการก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆอันนั้นท่านท่านเองนะครับเริ่มต้นนะครับแต่นี่มันมันแตกต่างคือทางด้านตัดผมนั่นเองว่าทำไงให้คนอยู่ในร้านน้อยน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ ให้ให้ใช้ใช้เวลาน้อยสุดอยู่ในร้านก็ประมาณไม่ไม่เกินชั่วโมงที่คนผู้ชายนะครับ
อืม ครับ
และขณะเดียวกันก็เรื่องเรื่อง air flow เช่นเดียวกันนะครับก็คุยกันนั้น เพราะฉะนั้นแต่แต่ขณะเดียวกันครั้งนี้นะครับล็อตที่สองนี่ก็คงเข้มข้นกว่าเดิมนะครับจะมีแมนนวลมาก่อนเวลาให้นะครับทุกคนต้องปรับปรุงอะไรต่างๆเพราะคราวที่แล้วนี่ทุกคนไม่ได้เตรียมตัวนะครับเราเปิดเลยแต่คราวนี้ผู้ประกอบการแต่ละคนเริ่มเตรียมตัวแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อถึงคิวเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อืม เอ๊ะแต่ภาคเอกชนยังไม่ได้คุยกันไปถึงเรื่องว่าอาจจะเอ่อเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวอะไรต่างๆอันนั้นยังต้องขยับไปอีกพอสมควรใช่ไหมครับ
เอ่อท่องเที่ยวผมคิดว่าหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับประเทศเริ่มเปิดเอ่อเปิดนะครับเปิดให้บริการทุกเอ่อทุกเฟสแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเขาเริ่มมาดูว่าการท่องเที่ยวในประเทศเป็นอย่างไร
อืม
นะครับเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศไทยผมคิดว่ามีหลายแห่งน่าเที่ยวแต่เดียวกันก็เป็น
อืม
new normal คือว่าแต่ที่แต่ละเที่ยวแต่ละแห่งเนี่ยเขาต้องดูความปลอดภัยด้วย
ครับ
บางทีไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องใส่หน้ากาก
อืม
ดูเรื่องมีเจลไหมอย่าแออัดเกินไปต้องดูปริมาณคนเข้าด้วยก็อาจจะเป็น new มาตรฐานใหม่ของของพวกเรา
ครับคงคงคงไม่ใช่แบบเดิมๆแน่นอนนะฮะคงคง
ผมไม่ใช่แน่นอนครับ
อืมอืม
แล้วก็การบินเครื่องบินแต่ข้ามภาคก็ต้องใช้
ครับ
ใช้ มาตรการให้เข้มข้นเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อืม
การขนคนข้ามภาคต่างดูด้วยนะครับ
ครับ
อืม
และการติดตามกว่าคนจากต่างประเทศมาเขาคิดว่าคงอีกระยะหนึ่งครับคงคงไม่ใช่เร็วนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยว ของของระยะยาวคงคงคงใช้เวลาครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
การ work from home นะคะสำหรับเอ่อธุรกิจของของบรรดาภาคเอกชนต่างๆนี่คุณกรินทร์มองยังไงบ้างคะในระยะต่อไป
เออเพราะว่าช่วงช่วงสัปดาห์วันนี้นี่ก็รถก็เริ่มแน่น
วัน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 
เริ่มหนาแน่นนะคะ
ขึ้นแล้วนะกรุงเทพนะฮะ
ใช่แล้วครับผมผมเห็นแล้วครับว่าโหรถแน่นมากตอนนี้นะครับ บี ที เอส ก็แน่น วันนี้เราก็ในกกรเราก็บอกว่าขอให้นะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยช่วย ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลขอได้ไหมทำงานที่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปกตินะนะครับถ้าคิดว่าปกติแล้วนี่ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลัวๆเดี๋ยวโรคจะกลับมาใหม่เพราะมันระบาดนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็อยากให้ให้คิดว่าถ้าเบื่อมาอีกครั้งหนึ่งก็แย่เลยนะครับเงินเงินก็ก็ใช้ไปหลายหลายล้านล้านแล้วนะครับก็อยากให้ขอขออีกนิดนึงได้ไหมนะขออีกขยักหนึ่งนะครับ
อืมครับฮะ
นะครับไป work from home นะครับครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็วันก่อนคุยกับบริษัทใหญ่ๆเขาก็ก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ
รวมทั้งหน่วยราชการด้วยนี่ใช่ไหมฮะ ครับ
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆก็บอกยินดีจะจะให้พนักงานทำงานที่บ้านต่อไปอีกหนึ่งเดือนครับ
ครับ
อ๋อประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมถ้าถ้าเกิดดูแล้วเรื่องสถานการณ์ก็ยังควบคุมกันได้ดีอยู่แบบนี้ก็หนึ่งเดือนก็น่าจะพออยู่สำหรับเรื่องการ
ฮะ
work from home
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยครับ
ใช่ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับฮะ
ครับครับ
อ่า